พ้นเลยเนาะ
ครับก่อนเลยก็สวัสดีทุกท่านก่อนนะครับจะเจอกันคลิปอยู่กับช่องทีมงานร้อยอาชีพชื่อช่องก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักที วันนี้พามาเปลี่ยนสินคอตั้งครับ ของใครกำลังประสบปัญหา <coughs> สินคอตั้งไอ้สินคอตั้งอีกลูกปืนคอตั้งครับ รถติดพี่ใหญ่ของเรา ทำการรีบูตใหม่ นี่ของเก่า ลูกปืนตัวตัวน้อยอยู่ข้างในนี้ครับนี่ นี่ชุดตัวเดิน ทำการล้างเดี๋ยวจะทำการประกอบครับ อันนี้พวกอะไรกระสินครับ อันนี้ตัวไหนเดี๋ยว ได้ทำการเอาไปกลึงมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ มันสึก เปลี่ยนบูทตัวไหนใหม่ ข้างในนะครับเนี่ย มันจะสุบกันอยู่ลักษณะนี้ เห็นไหม อ่า รถก็เจ็ดแปดเก้าเก้าปีนี้แล้วมั้งเนี่ยรถเนี่ยพี่ถึงไหม รถถึงเก้าปีนี้ไหม
ไม่รู้ดิ หกพันชั่วโมง
หกพัน
อยู่กับเจ้าของเก่าไม่รู้
อันนี้ชุดชุดลูกปืนตัวบนครับนี่ นี่แกนขับ ของใช้งานยังไงก็ต้องซ่อมครับไม่มีที่จะไม่ซ่อมอ่ะ ท่อท่อปู้ครับนี่ จัดคอท่อหอนขึ้นมาเองเลย
ถ้าไม่อยากให้พังต้องจอด
ใช่รถใช้งานครับถ้าไม่อยากให้เป็นอะไรเลยต้องจอดนี่ลูกปืนล่วงกาวแล้วครับแตก อืม
พี่นิวเบาลมไม่นานหน่อยดิ ครึ่งหนึ่ง
ไม่ฉีดน้ำยาแช่ไว้ก่อนล้างให้เอี่ยมเลยไม่ต้องแล้ว มาถึงขั้นประกอบครับ ทากาว เรียกกาวอะไรนะ
ฮะ กาวตาช้างดิ
กาว ไม่ใช่ซิลิโคนอะไรนะ อะไรไม่รู้เนี่ยคล้ายๆกาวครับคล้ายๆไอ้นั่น โปเกน สักครู่ครับ ครอบแล้วใส่รูน็อตให้ตรงครับแค่นั้นแหละแล้วไขน็อตลงไป อันนี้อะไรนะตัวประคับเลี้ยว ใต้ตัวนี้มันจะมีลูกปืนตลับหนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวใครเพื่ออาจลืมใส่ ผิดผิดสูตรไปหน่อยครับที่จริงต้องถอดยกยกกันออกมาเลยนะ ก็ลงมาอันไหน ยก ยกตัวตัวขับนะครับยกออกมาเลย อ่าแล้วก็ใส่ให้ตรงแค่ตรงน็อตแค่นั้นนะครับ จบ
ใส่อย่างนั้นมันจะฝืน
ใช่มันฝืนครับมันเด้งขึ้น เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาไอ้นั่นมาประกบ ไอ้ไอ้ตัวครอบข้างบนนะนะ แต่แต่ต้องไขน็อตตัวล่างก่อน เช็คเช็คครับ
มันเฟืองดูก่อนนะว่าเฟืองเข้ากันหรือเปล่า
ใช่ครับต้องลองก่อน แล้วก็จัดตัวนี้ลงโบ๊ะเข้าไปครับ
ทีหลัง
ตรงตรงที่หลังใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องถามผมนะผมซ่อมไม่เป็นหรอกผมมาศึกษาไว้ ในอนาคตรถผมเดี๋ยวต้องสักวันหนึ่งเนี่ยวันใดวันหนึ่ง แต่อาจจะไม่ถึงเวลา เขาเรียกดูงานครับนอกสถานที่ อันนี้ฝาอุดข้างล่างครับนี่ ทากาวให้ดีเลย มีปิ้นล็อกสองตัวใช่ไหม
ตัวเดียว
ตัวเดียวหรือสองตัว
ตัวเดียว
จะประกอบชุดใหญ่แล้วครับ กินไก่เปล่าหงายทองอะ
อืม แต่จริงๆแล้วถอดถอดทีก็ต้องเปลี่ยนที ไอเนี่ย
นี่นะ
ถ้าเรางัดเสียนะ ถ้าเราไม่งัดเสียก็ของเดิมได้ทักเอาเอา โอ้โหค้อนให้หน่อยสิ จับอะไรได้ใช้หมดเลยไง
แล้วก็มีลูกยางหนึ่งตัวครับ
ดินก็ตั้ง
นะเอาอันนี้ซินคอตั้ง ทำเองครับ หาประสบการณ์ ประกอบให้ดูเป็นแนวทางครับไม่ใช่ช่าง อันนี้เป็นมือสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพนะครับต้องเข้าใจ มันต้องมีผิดพลาดกันนิดนึง ปักเข้าไปพอดีเลยมั้ยยัง ยัง
ว่าจะไม่ให้หลุดเนี่ย มือ
นี่ครับพระเอกของเราตัวนี้เลย โอ้โหเนี่ยครับพระเอกของเรา ตัวที่มีปัญหาตัวนี้เนี่ย
กันหลุดว่ะ
ลูกปืนก็ คว่ำหงายมากันหมดเลยครับ
อืม
เหมือนไหมเหมือนที่
ไม่เหมือน
ฮะ
ปึ๊บ
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
มันมีแป้นรับลูกปืนข้างล่างไงอ๋อนี่ ไม่เหมือนนะครับดูนะ เห็นไหม
ความต้องความลง
ความลงนะครับมันมีมันมีรางลูกปืนอยู่
ทำไมต้องทาจาระบี
<laughs> กันมันหลุดเลยสิ ฮะ
เริ่มเป็นเริ่มเป็น
บอกแล้วไม่ไม่ใช่ช่าง
เริ่มเป็นเริ่มเป็น
มันมือสมัครเล่น เดี๋ยวเขาจะบอกโอ้โหมั่วอีกมั่วอะไรทำให้ดูครับเป็นแนวทางเอางี้ดีกว่า อืม เนี่ยพระเอกของเรานะครับตัวเนี้ยที่มีปัญหานะ จบครับนี่ มีอะไรล็อกอีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ลงก็ได้
มันเหมือนมีอะไรบินบินอยู่ อันนี้ของข้างนอกครับก็มี เห็นนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ ถาดมันเป็นถาดพลาสติก มันเป็นคล้ายๆไฟเบอร์ครับเนี่ย
เคย เคยซื้อถาดมาใส่อยู่
เนี่ย เดี๋ยวเห็นไหม อ่าเนี่ยครับมันเป็นคล้ายๆพลาสติก มันไม่ใช่เป็นถาดเหล็กแบบเมื่อกี้นี้ ก็เลยไม่ได้ใช้ครับ ตัวครอบฝาบนมีอีกตัวนะครับนะ มีลูกยางโอลิงตัว
กันจระบี
ทาจระบีลงไปครับ ใส่สามเกลอเข้าไปครับ เอ๊ะเขาเรียกอะไรจักรวาลไง เฟืองจักรวาลยังไม่ได้ใส่ นี่ตัวใส่ตัวสามเกลอเข้าไปก่อน เป็นสมุดเลยครับวันนี้ มีแหวนล็อกหัวอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ แนวทางครับแนวทาง แหวนตัวล่างสุดก็จะดู <laughs> จะใส่ยากๆหน่อยครับ แต่ไม่เกินความสามารถเราก็หรอก นะ อืม อืม ดีกว่าก็ยกเมียให้ไปครับ อ่า ยกเมียให้ไปให้อะไรนะเขาเรียกอะไรแหวน แหวนกันล็อกเนี่ยยกให้ไปนะครับเมียเนี่ย ดีกว่านะ อืมไม่เกินความสามารถเราหรอก ไงหมุนหมุน อืม
อืม
แล้วก็มีลูกปืนข้างบนหนึ่งตลับ อืม ไอ้ที่เห็นแป้นๆนะ ตอนไอ้อะไรนะเบ้าลูกปืนอะไรนะเครื่องมือครับไทยประดิษฐ์ ยังไงเนี่ยครับไอ้ตัวนี้แหละเอาไปต่อกับแป๊บเอา อืม แล้วก็ใส่เฟืองจักรวาล นอกโลก มีรูของมันอยู่เห็นไหม นี่ครับ เบื้องต้นเบื้องต้นเฮ้ยถูกปะนะ อ๋อ แสดงอันนี้ผมมั่ว ไม่ไม่รู้จริงนะพูดแต่เขาว่าบอกพี่รู้ไม่จริงอีกนะเอาแก อ๋อ อ๋อมีหมุดตอกลงไปนี่ครับ
ผิดตลอดเนี่ย
ผมบอกแล้วฮะ ทำอะไรก็ผิดตลอด ผมนี่ศึกษาศึกษาเขาเรียกว่าศึกษา ผมไม่ใช่ช่าง
ลืมซื้อนี่มาจะขาดเลย
อะไร อ๋อมีโอลิงอีกตัวครับนี่
นี่จะขาดเลยนะ ต้องค่อยๆเลย
กาวทาไม่ได้ไง
ใช้กาวทาด้วยเลย
นี่ครับโอลิงโอลิงตัวตัวเป็นยางนะ มีอีกหนึ่งตัว แล้วกาวกาวครับนี่ นะอ่ายี่ห้อครับ
ต้องเข้าแล้วแหละ
อ่ะยี่ห้อนี้ต้องเข้าแล้วผมบอกผมว่าโอ้โห
ผมบอกว่าหลายเที่ยวแล้วนะ
อ่า เนี่ยครับป้ายเลยรอบเลย
จะติดลูกปืนหรือเปล่า
ใส่เฟืองให้ตรงล็อกครับแล้วก็ยัดเข้าไปก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ใส่พระเอกของเราล้อครับอ่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวให้เติมน้ำมันยัง
<laughs> โอ้ยังไงถ่ายน้ำมันออกอย่าลืมเติมน้ำมันนะครับนี่ อย่าลืม
โอ้เมื่อกี้จะเติมน้ำมันก่อนเลยใช่ไหม
อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทีมงานร้อยชีพนะครับเจอเจอคลิปหน้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับรถนี่ทักมาถามได้นะครับ Facebook ก็เควัดแจ้ง ที่ว่าแท็กไว้หรือแอดไว้ก็ เข้าไปกดติดตามได้เลยครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเจอเจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับขอบคุณครับ